สวัสดีครับ วันนี้หนูช่อง KO เสียเดชนะครับ วันนี้นะครับเราจะสอนลง ภาพ แสงเงา มายคราฟ นะครับนะ วิธีการลงเราไปดูกันเลยนะครับนะ อย่างแรกเลยนะครับ เราก็ต้องไปดู ตัว mod ที่เราลงมานะครับนะ นี่ mod เราที่ลงมา ผมเรียก mod ก็ได้นะครับ แล้วเราก็จะขึ้นหน้าแบบนี้นะครับ ขึ้นหน้าแบบนี้ก็ คือเรียกว่าเราลงเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าใคร มือถือตัวเกมบางรุ่นก็ถ้าไม่ขึ้นแบบนี้ไม่คือไม่รองรับจากรุ่นตัวเกมนั้นนะครับนะ เรากดอันที่สองนะครับ กด A A หรือ C A O T นะครับนะกดไปหนึ่งครั้งนะครับ เราก็มาดูตรงนี้นะครับ นี่ดูตรงนี้ตรงนี้นี่ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูกราฟิกนะครับ ไปดูกราฟิก ต้องเปิดกราฟิกด้วยไม่งั้นภาพไม่ขึ้นนะครับนะ ภาพไม่ขึ้น นี่เรากดอันแรกแล้วก็กดนี่กดอันแรกนะครับ กดอันแรกแล้วก็กดอันที่สามนะครับ กดอันที่สาม แล้วก็เรียบร้อยแล้วนะครับ กดออกนะครับ รอโหลดก่อนภาพด้านหลังฉากเนี่ยจะสวยมากเลยนะครับ ถ้าเราเปิดกราฟิกแล้วนะครับ แล้วเราก็มาดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้เดี๋ยวผมจะสร้าง แบบอีกแบบหนึ่งนะครับ ผมเลือกเป็นแบบ นี่เดี๋ยวกดเลยนะครับ กดเลยดีกว่า อันนี้ผมใช้จอยเล่นนะครับ ถ้าขึ้นสีชมพูแบบขึ้นตัวแบบนี้ก็หมายความว่าใช้ได้นะครับ แต่เรามาดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่านะครับ ภาพจะขึ้นหรือเปล่านะครับ รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ รอโหลดน่าจะนานหน่อย นะครับ ว่าประมวลผลอยู่ครับ เวลาเราจะลงกราฟิกแรกๆเนี่ยมันจะประมวลผลแล้วก็จะโหลดนานนิดนึงนะครับ นี่เสร็จแล้วเริ่มเสร็จแล้ว มาแล้วนะครับ มาแล้ว ถ้าใครสเปคต่ำเนี่ยอย่ากดโหลดเลยนะครับ เพราะว่าแหลกมากนะครับ ต้องสเปคกลางอะสเปคสูงเท่านั้นนะครับ นี่ สวยมาก มีใบไม้หล่นด้วยครับ นี่ครับแต่เราไปดูน้ำกันว่าน้ำจะสวยแค่ไหนครับ น้ำเหมือน PC ใช่ไหมครับ เฮ้ยมันแหลกๆว่ะเข้าลงน้ำ นะครับเดี๋ยวมาดูน้ำกันดีกว่านะครับ มีน้ำ กดผิด นี่ตัวละครเรานะครับ กราฟิกสวยมากครับ เรามาดูว่าเอ้าผมกดผิด นี่ดูน้ำกันดีกว่าครับ แสงเงาก็สวยนะครับ นี่โอ้โหดูใต้น้ำนี่ ดูใต้น้ำดูใต้น้ำ สวยมาก ขึ้นจากน้ำยังขึ้นแล้ว ครับนี่แสงเงาจะเป็นแบบนี้นะครับนะ เล่นจอยจะเล่นมามากหน่อย นี่ลงได้แล้ว น้ำจะกระเพื่อมกระเพื่อมน้ำจะเหมือนแบบ ตามรอยลมนะครับนะ นี่ กราฟิกก็ถ้า ย้ำอีกทีนะครับคำเตือนนะครับถ้าใครเล่นสเปคต่ำอยู่เนี่ยเปิดกราฟิกสูงเนี่ยแบบนี้เลยลงกราฟิกสูงแบบนี้ ระวัง lag นะครับนะ lag มากด้วยสเปคต่ำอะครับ แต่สเปคกลางสเปคสูงไม่น่า lag นะอันนี้ผมปรับลงผมยังไม่ได้ปรับยัง lag เลยนะครับ โอเคเป็นยังไงบ้างครับถ้าใครเข้าใจวิธีการสอนลงกราฟิกหรือลง mod ภาพสวยนะครับแสงเงานะครับนะก็กดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อไปนะครับวันนี้อุ้ยมีหมูด้วย มีหมู น่ารัก วันนี้ก็ขอตัวหมดเวลาเพียงนี้ก็สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ